มายายบีใครมา รับย่าหน่อยลูกรับย่าหน่อย หิ้วกระเป๋าย่าหน่อยเร็วเร็วเร็ว รับหน่อยรับหน่อย
เอาไปอีกคนนึงนี่นี่นี่ไปเอากับย่าไปเอากับย่ากับ
รับมารับมารับมาหน่อย
กระเป๋า
เอออยากกระเป๋ากัน
อันนี้หนูถือถุงนี้
มาย่ามา โอ้ยสตรอเบอรี่พร้อม สั่งส้มตำอยู่
หอยสวง สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ไอ้ถือกระเป๋าหอยสอก ไป สวัสดีค่ะ ย่าก็เป็น เลี้ยงเลี้ยง ฮะ
จักคนขาว
เออย่าย่าเอาหน่อยเอาหน่อยย่า ขาวทีนั้น โอ้ยลืมข้าวอ่ะใส่เสียสีสิวเนาะ
อร่อยไหม
นี่ก็ใส่เสียสีสิวเถอะจ้า
มันรถเหรอ
มัดไม่ล้างรถมีอะไรอ่ะลูกไหนไหน
ดูที่ดูที่ดูที่ใส่รองเท้าเลย
เออ เปื้อนเหรอลูกมันเปื้อนเหรอ
มันแย่
ทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้างไปนั่งรถไปรถ
พี่มัดพี่มัด อมอะไรอ่ะมัดมัดดูหน่อย
เอาเตะบอล
ไม่ได้นะลูกไม่อมนะ
เอาหมุนหมุนไหนมาขอดูสิ
ไปขึ้นรถขึ้นรถลูกขึ้นเลย เอี้ยเอี้ยโอ้ยเอี้ย ไหนไหน ไหนตรงไหนอะลูกตรงไหนโอ้
ไปตรง
แอะโอ้ยมัดลุงมดเหรอลุงมดมาล้างรถให้หน่อย
มดล้างให้พ่อหน่อย
ไปเรียกลุงมดมาล้างรถให้มัด เออเออเออดูดูดู เออลุงมดน่ะมาดูหน่อย เฮ้ยไปเรียกลุงมดมาล้างรถ เออมาแล้ว เนี่ยเนี่ย เนี่ยลุงมดอ่ะ ขี้อะไรอ่ะลูก ขี้มัด
<laughs>
<laughs> เออเก่งมากอ่ะอ่ะอ่ะ เก่งมากลูกอืมน้องเพชรต้องทำอย่าง
พี่ดูผีหยอก
อ่ะ ดูดูเพชร
แกมีพี่
อ่าอ่า
น้องเพชรเดี๋ยวน้องไม่เอาหมู
เอาให้หมูไหนอะลูก
ไม่
เอาเพลงนี้ให้จบก่อนเพลงนี้ให้จบก่อนลูก ไปไปจับไปจับจับเท้ากันไปจับไปจับเอวกันก่อน อ่ะ อ่ะอ่ะ น่ะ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  <laughs> เก่งมาก
งาน แล้วก็เรื่องบุปผาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็รู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของบุปผา กระต่ายยกโทษให้พี่นะ
รักกันแหละลูกอืมรักกันมาก เอ้ยเพิ่งตื่น เอ้ย
แม่มาแล้ว
สวัสดีครับแม่
<laughs>